การเงินดีการงานดีโชคลาภก็มีในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ต่อจากนี้ไปเข้าสู่ในช่วงของเดือนเมษายนนั้นดวงชะตาของท่านย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวบางคนก็ร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นถือว่าดวงชะตาของท่าน ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน อีกเช่นเดียวกันชาวราศีกุมในช่วงของเดือนเมษายนนี้ งานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ รวมถึงในสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน เนื่องด้วยในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงของวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี้นั้นจะมีดาวอังคาร ได้โคจรเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน ดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะมีความสุขจะมีความร่มเย็น ท่านทำอะไรก็จะสมความปรารถนาทุกท่าน อันนี้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันในด้านของการเงินการทองช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนศัตรูคู่แข่ง ในช่วงนี้ก็จะไม่มีเขาอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาไม่มากล้ำกลายหรือว่าไม่มาใกล้ตัวเรา ในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินการงานจะอุดมสมบูรณ์ท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายในช่วงนี้ก็จะมีผลกำไรกำไรที่ดี ต่อไปนี้ท่านระวังก็มีช่วงที่ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้าง ในเรื่องของการลงทุนการทำงานในช่วงนี้อาจจะมีการขาดทุนได้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งจะริเริ่มลงทุนในช่วงนี้ท่านระวังไว้อาจจะทุนหายกำไรหดหมดไปก็ได้ในช่วงของเดือนเมษาต้นๆอันนี้ให้ท่านระวังไว้บางคนนั้นลงทุนอะไรไปก็ขาดทุน ในช่วงของเดือนเมษายนช่วงที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่สิบเอ็ดนี้นั้น ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านทำนั้นบางทีบางครั้งก็มีการสะดุดมีการผิดพลาดได้ในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้ การทำมาหากินในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดผิดพลาด บางคนนั้นก็ทำไปแล้วก็มีพอกินพอใช้ ไม่เหลือเก็บไม่เหลือฝากบางคนก็มีปานกลาง ไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นัก แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสี่ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภ ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันหมั่นเพียรท่านก็จะได้งานที่ดีเงินก็จะมีตามมาในช่วงนี้ท่านอาจจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ก็เพราะว่าท่านขยันท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำงานอดทนเป็นคนที่ชอบพึ่งพาอาศัยในตัวเองไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใคร ท่านทำงานอะไรก็ทำด้วยใจจริงของท่าน จึงทำให้งานของท่านนั้นผ่านไปได้ด้วยดีไม่ติดไม่ขัดอะไร ท่านจะมีผลงานที่พึงพอใจอย่างมากๆ จึงทำให้ท่านนั้นตั้งเนื้อตั้งตัวได้บางท่านนั้นก็มีฐานะในด้านของการเงินที่ดีการงานก็ดีในช่วงนี้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานนั้นบางท่านนั้นเคยไปสมัครงานอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานที่ท่านได้ไปสมัครไว้ท่านก็จะได้ทำงานที่ดีจะมีข่าวดีมาหาตัวท่าน ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะมีความสำเร็จและจะมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับงานการงาน การงานนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วจะทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดอะไรมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน สิ่งที่เลวร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดีสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมภ์ในช่วงของเดือน เมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเข้ามาอยู่ในจุดยืนที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ด้วยบุญเก่าที่ท่านเคยทำไว้ในช่วงก่อนนั้นช่วงช่วงนี้ก็จึงมีบุญเข้ามาหนุนทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจยกย่องและให้เกียรติท่าน อยู่เสมอการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทอง อีกเช่นเดียวกันเงินทองนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเรียกว่าท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ ท่านก็ย่อมจะได้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของถูกของแพงท่านก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองไม่มีการสะดุดไม่มีการบกพร่องอะไรท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลาถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านมีรายรับเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีทำอะไรก็ดีมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของคนงาน หรือว่าเราเป็นลูกจ้างเขาในช่วงของตอนนี้ก็ถือว่าดี <coughs> ท่านจะมีเจ้านายคอยปกปักรักษาคุ้มครองให้ความช่วยเหลือท่านท่านติดขัดอะไรในช่วงนี้เจ้านายก็คอยประคับประคองให้ตัวของท่านนั้นได้อยู่รอดปลอดภัยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอด ในเรื่องของการทำมาหากินถึงจะยากแค้นเท่าไรก็มีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดีท่านจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในช่วงของเดือนที่แล้วในเรื่องของการงานท่านก็ไม่มีบางครั้งงานก็มีการสะดุดหรือมีการพักงาน เงินทองก็ไม่มีขาดเหลือในช่วงก่อนนั้นถือว่าท่านลำบากประจนมาเยอะ ต่อจากนี้ไปดวงของท่านนั้นจะเจอกับสิ่งที่ดีๆจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งที่ท่าน ไม่เคยมีก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีกุมในช่วงของ เดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนได้ร่ำได้รวยได้เป็นเศรษฐี มีเงินมีทองเพราะดวงชะตาของท่านได้เดินมาถึงจุดที่ดีแล้วเจ้าที่เจ้าทางก็เปิดให้ดวงชะตาของท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไร ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการโชคลาภก็จะบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น อยากจะได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและ ต้องการในเรื่องของคนรักคนใคร่แต่หากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวก็จะเจอเจอเนื้อคู่ในในช่วงของเทศกาลหรือในงานต่างๆอาจจะไปเจอเจอโดยบังเอิญ อาจจะมองตารู้ใจ อาจจะทำให้ตัวของท่านนั้นได้มีความรักที่สมใจและถ้าหากว่าอยู่กินกันก็จะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักก็จะมีความสมหวังเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนเมษาจะมีความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการไปติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของสุขภาพสำหรับท่านใดที่สูงอายุ ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังโรคเก่าๆอาจจะกำเริบเกิดขึ้นได้อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือ ภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุได้ แต่ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันก่อนถึงเทศกาลงานต่างๆนี้ท่านระวังจะไปเหนือไปใต้ หรือว่าจะไปทางไหนก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน ในช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้ การระวังนั้นก็ถือว่าเป็นการที่เรารู้ทันเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ จากหนักก็จะกลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นในท่านระวังกันไว้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของ เดือนเมษายนนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรืออาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่ทันตั้งตัวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาราศีนี้เราก็มาเพียงบอกแนะแนวทางเพื่อให้ท่านมีความรู้และมีความเข้าใจสิ่งไหนดีก็เก็บเอาไปพิจารณาสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี